ต้องดูว่าจะตีไข่แตกหรือเปล่าครับอาจารย์สามารถพยัคฆ์อรุณครูทิ้งตีไข่แตกไหมหมวดทิศ
อ๋อโดนสองคู่เลยใช่ไหมแพ้ไปสองคู่เลยฮะ
โอ้ยสองศูนย์แล้ว
โอ้อายใครที่หน้าเขามากเลย
อ่า อาจารย์สามารถบอกว่า
เดินทางมาไกลเดินทางมาไกล
อาจารย์สามารถบอกว่าท้าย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 เดี๋ยวก็รู้
เออเขาอาจจะมาตีตื้นช่วงท้าย
เอ อ
ยังมีเวลาอีกเยอะค่ะ
ต้นต้นต้นให้หมอลำน้อยลำไปก่อนดึกๆเดี๋ยวหมอลำใหญ่จะมา
พี่ พี่ศรีผมว่าน่าจะให้พี่โทแลแกไปถอดมงคลนะ
โอ้ไม่ได้ถอดมงคลแพ้ทุกคู่
นักมวยเป็นลมก่อนใช่ไหม
ตั้งแต่โอลิมปิกแล้ว เชียร์ใครบรรลัยหมด
ดูครับไอ้ซ้ายต่อยซ้าย ไอ้หมูจากจันทบุรี
เอาเลยค่ะหมดหมด นี่คู่ที่สามรุ่นรุ่นสี่สิบเจ็ดกิโล ทีเด็ดสายธนูนะคะทำหน้าที่บนเวที
แดงนี่ก็ซ้อมอยู่กับ ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์บางมัดของตัดออสพิบูลนะครับ ส่วนน้ำเงินที่ซ้อมอยู่กับอาจารย์สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ
อ่าดูครับ อาจารย์ทีเด็ดสายธนูครับดูแลการชกอยู่ตอนนี้ วันนี้ใช้ชุดน้ำไผ่นะครับ
ต้อนรับแฟนหมัดแฟนมวย เอฟ ซี เซียนเดินสายนะคะขอบคุณมากมายค่ะนี่จัดระเบียบอยู่โซนนี้พี่น้องเราจะได้ดูอย่างทั่วถึงโซนมุมน้ำเงินนะคะอาจารย์บอยโนนคูณเดินทางมาแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
การโควิดด้วยนะคะต้อนรับด้วยท่านผู้กองวุฒิชัยเหล่ากสิการด้วยนะ
อาจารย์บอยนี่ก็เพชรยินดีอีสานใต้เลยครับมา
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปติดตามผลงานของครูบอย
พญาพึ่งอึ่งอุบลนี่นักมวยยอดเยี่ยมปีหกหก วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ค่ายมวยดาบรันสารคามนะมีการมอบโล่เกียรติคุณให้กับบุคคลมวยวงการมวยภาคอีสานด้วยนะคะติดตามค่ะ
ยกแรกครับ
ดูครับสายจากจันทบุรีขวาจาก สว่างวีระวงศ์อุบลอ้าวมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาของหมูหิน
โอ้
เจ้าเป็นคู่พิเศษว่าคู่หน่อยครับหมอลำทำมวยนะ อ้าวจัดไป
ดู
ดูดูครับหมัดขวา
ดูว่าหมูหิน หมูหินเอาลงทุนลงทุน
แข้งขวาไปครับ แหมวันนี้ ทางด้านฉลามเสือ น้ำเลี้ยงดีค่ายดี นี่หนึ่งชัยวัฒน์สนับสนุนอยู่แล้ว เอาเลยครับ
ฝั่ง ฝั่งน้ำเงินนี่มีท่านผู้บวชทิศบางรักครับมามามาลุ้นมาเชียร์
โอ้ย
ดาบเลขปสอง
เข่าของฉลามเสือ
นี่ก็ขอบคุณแม็กมาแม็กมาผลิตภัณฑ์แม็กมาด้วยนะคะขอบคุณดาบเรศปส ขอบคุณทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัดของเราครูทิ้งแล้วก็ขอบคุณอาจารย์มดรังสิมันด้วยนะคะ
ครับแล้วก็แจ้งให้ทราบนะครับวันนี้ทางผลิตภัณฑ์แมกมาก็จะมีการมอบ อุปกรณ์มวยให้กับค่ายมวยด้วยนะคุณจอยนะ ถือว่าเป็น ความโชคดีของ ค่ายมวยครับที่มาชกรายการสิ่งคิดไฟที่ตำบลช่องเม็กนะครับอำเภอสิรินธรอุบลราชธานีต้องจำเอาไว้เลยนะครับสิบสองมิถุนายนสิบสองมิถุนายนนะครับ
อ่ะแล้วก็คู่ต่อไปเป็นคู่พิเศษนะครับอ่ะพี่ศรีรออยู่แล้วอ่ะเตรียมไว้เลยนะครับ คู่พิเศษครับต่อจากคู่นี้ครับ
เออ
อ่า
มีการเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ
อ่ะ
อย่ากระพริบตาแล้วกันครับคู่นี้คู่พิเศษก่อนหยองช่องเม็กกับ
เออ
หลุยรังแคจะชกกัน
เดี๋ยวจะถ้ากระพริบตานี่คือล่องหนเลยใช่ไหม
ไปเลยครับเกาะเกาะไฟไปแดกแมลงกันเลย
เออเพราะ ลูกศิษย์หลวงตาสิ้นคิดล่องหนเอา
ครับ ทีนี้เดี๋ยวปันพิธีกร
ครับผม
อ่าผู้ปกครอง
จัดไปจัดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปกราบนมัสการที่ที่วัดเลยฝากฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครับ
อ๋อ
ยกสองครับ
ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ
อืม
นี่คือนะคะ บอกเลยว่าท่องไว้ขึ้นใจเลยพี่น้องค่ะ
อย่าไปดราม่าครับคนที่ติดตามทางเพจอย่าไปดราม่าถือว่าพวกท่านไม่ธรรมดานะคุณจอยนะ เอ่อมารผู้มีฤทธิ์คือความคิดของตัวเองเออนี่ อ่ะมาดูยกสองนะครับ
ยกที่สองของคู่ที่สามค่ะพี่น้องฉลามเสือนี่แดงหมูหินน้ำเงิน
มาดูยกสองครับ ยกสองนี่ อ้าวดูยกสองยกสองโอ้ยโอ้ยแม่แดงนี่ในสังกัดของหนึ่งชัยวัฒน์บังมัดของกันออสพิบูล
ยี่ห้ามิถุนายี่ห้ามิถุนาเราเจอกันค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์บังมัดคงกันออสพิบูลบ้านบัวเทิงท่าช้างสว่างวีระวงศ์
โอ้โห คนละไซส์ครับคู่นี้คนละไซส์ครับ แดงนี่หอม
มี มีดีกันคนละแบบ
เออหอมแต่ว่าได้ลอยน้ำเงินนี่โอ้โหดูครับเจ้าเนื้อเจ้าเนื้อ
อ่า
แม่หุ่นหุ่นคล้ายๆกับพี่จิ้ม
เห็นหุ่นก็อุ่นใจใช่ไหม
หุ่นหุ่นคล้ายๆกับพี่จิ้มชวนชื่น
ตาเด็กสมบูรณ์ค่ะตาเด็กสมบูรณ์รุ่นนี้ ยกสองครับ
อ้าวนี่ครับล็อกเสียบ ล็อกล็อกเสียบ โอ้ดูครับหมูหินหมูหิน แม่วันนี้ต้องลงทุนนะต้องลงทุน
ร้อยละยี่ก็ต้องสู้
น่าจะให้ พี่ถั่วและนะมาเทรนนะน่าจะให้พี่ถั่วและนะมาเทรนนะน้ำเงินนะ โอ้ยดูครับแต่ละเม็ด แต่ละเม็ดครับ
อ่ายกสองนะครับมาลุ้นกันต่อครับแม่สูงยาวเหลือเกินครับจากบ้านแพง
มา ได้ได้ข่าวว่าแดงนี่เป็นดาวรุ่งของอาจารย์อิท สอนพิกุลทองด้วยนะ เออนี่มามาชกประจำมาชกประจำ
เขาเจ้าถิ่นนะเขาเจ้าถิ่นนะอาจารย์กิตสอนพิกุลทองนี่ก็มาเรือนนี้นะสิบสี่ สิบสี่มิถุนายนเจ๊พัชรีเสียบู้นะคะอาจารย์เพชรสอนสกุลนนท์ตลาดชกเมกกับพี่น้องมีมวยกับวันที่สิบสี่อ่าเลยจากนี้ไปไม่ไกลนะคะ
เอา อุ้ย เดี๋ยวให้พี่ศรีมาสนับสนุนครับ โอ้ต่อยท้องต่อยท้องครับหนีต่อยท้องนี่หยุดไปตั้งนานหยุดไป
เอ๊บ
โอ้
เอ๊บ
อ่ะอ่ะ
เอ๊บ
หมูหมูเหรอหมูอ้าวหมู
เอาใครจะลอยดีกว่ากัน
หมูไปแล้วจากจันทบุรี
โอ้ยโอ้ย
เดินเสียบเข้าไปจากบ้านแพงสว่างศอก มวยของหนึ่งชัยวัฒน์ออนพิบูล อ่า สวยแล้วสวยแล้ว ของพี่มาศเขาแหละครับจากจันทบุรีเมืองทุเรียนโด่งดังที่สุดไปทั่วโลก
อาจารย์อาจารย์พออุทิศนี่จะจอยอาจารย์ยิดนี่ได้ข่าวว่าลูกศิษย์ของหลวงตาสินทรัพย์ป่าลั่นป่าลั่นน้อยจะมาโชว์ศิลปะในการไหว้ครูด้วยนะเออนี่อาจารย์ป่าลั่นน้อยครับนี่สังกัดค่ายมวยสวนนงนุชพัทยาครับ
อ่ะ อ่ะลูแปงครับลูแปงครับส่งนวมหรือยังให้ส่งนวมที่ ด้านหน้าด้วยนะครับทีมงานหมอลำทำมวยแจ้งมาครับลูแปงต่อยตั้งแต่คู่แรกครับบอกว่ายังไม่ส่งนวมคืนนะครับส่งด้วยนะครับ
ทราบด้วยนะคะแล้วก็คู่ต่อไป คู่พิเศษของเรามีเซอร์ไพรส์นะคะหลังจากคู่พิเศษเสร็จแล้วก็จะไปที่เพชรน้ำทิพย์ฉลามขาว
ครับ ครับ
อ่าคู่สี่ที่เราแจ้งไว้
อ้าว
คู่ห้าก็เพชรใหม่กับสิงห์เรื่องทุนการศึกษาแจ้งมาเลยนะคะที่ด้านบนประชาสัมพันธ์นะ
ครับนี่ข้างล่างคุณจอยนี่มี อาจารย์ก้องธรณีพยัคฆ์อรุณนะจำได้ไหมสมัยชกกับ เขาทรายอ่ะนี่วันนี้นี่ดูดู
โอ้เขามาเต็มทีม
ดูรูปร่างรูปร่างนี่ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ รูปร่างเหมือนหมูหินมากเลยอ่ะไอ้สี
ตอนนี้ กินข้าวหาหมูวันละสี่จานฮะ
มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ
ครับ
อ่าต้องบอกว่าอุดมสมบูรณ์นะครับอ่า
อาจารย์ อาจารย์ก้องธรณีครับโอ้
ก็เข็มขัดหลายเส้นนะครับ
ครับ
กองธรณีพยัคฆ์อรุณในยุคโน้นพี่น้องไม่รู้จักไม่มีครับ
ครับมันก็มีเข็มขัดของแม่เข็มขัดแม่หนักสิบสองบาท
ครับ
เอาไปขาย
โอ้พี่ศรีนี่แกมีอะไรหลายๆอย่างนะครับแหม
เออ
ก็
กระลอกกระลอกบอกว่าเฮียกระลอกบอกว่าพี่ศรีอย่าพูด เอาแล้วก็ทางเพชรมหายแจ้งมาห้าพันนะครับ
อ่ะ
บะไหค่ะเพชรบะไห ห้าพันห้าพัน บนเวทีครับยกที่สามค่ะ
อ่ะมาลุ้นกันต่อครับ
โอ้สงสัย มวยพิมาศวันนี้อ่อนซ้อมไปหรือเปล่าครับ
อ่ะดูครับพบเจอพบเธอ
เดินทางมาหลายวันเดินทางมาหลายวัน
พบเธอที่จันทบุรี
สงสัยสงสัยหลวงตาจะเลี้ยงจะเลี้ยงดีหรือเปล่าครับ
เอาละครับแข้งซ้ายของหมูบี
ลูกศิษย์หลวงตาสินทรัพย์นะครับ อาจารย์สามารถ
วันนี้ก็ หลวงตานี่มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ
เยอะ
ทั่วโลกแล้วตอนนี้
ทั้งศิลปิน
ศิลปะมวยไทย
ศิลปิน ตลกศิลปินนักร้องศิลปินในการแสดง แล้วก็อนาคตนี่นักมวยนะลูกศิษย์เยอะเออนักมวยนี่น่าจะมาฝากตัวเป็นศิษย์เยอะนะครับ
ด้วยบุญบารมีของท่านแหละครับ หลวงตาสินทรัพย์แหละครับทำให้คนทั่วโลกรู้จักท่านแล้วตอนนี้ ดังแล้วก็ มีชื่อเสียงเป็นที่เคารพศรัทธาไปทั่วโลกครับ
เราก็ในทีมงานผู้บรรยายนะคะภาคตลอดก็ถือว่านะคะบุญบารมีของท่านที่ได้มีโอกาสได้มาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ
ครับวันนี้ก็ด้วยบารมีของท่านแหละครับทำให้ผม และน้องโกตองน้องดีเจจอยแล้วก็น้องเยียวดำครับมาบรรยายที่นี่
สาธุด้วยนะคะสาธุสาธุขอบคุณด้วยนะคะ
โอ้ยแม่ดูครับหลวงหลวงทิศบางรักให้กำลังใจนะ
เอายกสามยกสาม
อาชีพ
อาฉีดฉีดไปฉีดไป
อ้าว
เอาแล้ว
เอา
เอาเห็นหัวเห็น
ขนาดนั้น
ฉีดเข้าไปฉีดเข้าไป
อาชีพเท่าไหร่นะ
หมื่นหนึ่งหรือพันหมื่นหรือหนึ่งพัน
หนึ่งหมื่นมาเอาหนึ่งหมื่น
โอ้ยโอ้ย
หมูบินหนึ่งหมื่น
เอา
หมูบินหนึ่ง
หมื่นฉีดนะจ๊ะ
เอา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 
เอา
เอาของเก่าแล้ว
เอาของเก่าแล้ว
โอ้ย
เอา
ยา
คิดเห็นแม่ที่ก็คิดเห็นแม่ที่เลยมาดิ
ยาออกฤทธิ์เร็วเหลือเกิน
โอ้
ยาออกฤทธิ์เร็วจริงๆ
เออ
โอ้ย
โอ้หลวงตา
พี่ศรีว่ายังไงพี่ศรี
หลวงตายิ้มเลยหลวงตาชอบใจเลย
อ่า
เออนี่
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
โยนเก่าเข้าไปไปของเก่าทิ้ง
ก็เดี๋ยวแต่น่าจะพอ
ยาฉีดยาฉีดของหมวดฉีดออกนิดไป้ดิ
โอ ยฉีกปุ๊บออกฤทธิ์ปั๊บเลย
ยกสามยกสาม
ตัวแข็งตัวแข็ง ออกฤทธิ์เร็วขนาดนี้
ไม่แน่นะที่เจ้าสำรับสามมัน้ใครของเก่าแล้วนี่เอาสู้เข้าไปครับ
โอ
โอ้ยสทบสทบสทบ
สู้
อ่า
เชียร์กับพี่น้องเชียร์
เอาหมัดกับเขา
ว่าพลังกำปั้นจากจันทบุรีใช่ไหม
โอ้โหครับ
ฉีดยาให้ฉัน
นี่ อะไรก็เป็นไปได้ครับท่านผู้ชม
อ่า เพิ่งยกสามเพิ่งยกสามพักก่อนจ้า
อ้าว
โอ้จ่าโป๊จ่าโป๊บักโจมเขามาโจมเขามาเฝ้าเขามุม
อ่า
ไอ้ไอ้สี
เร็วๆเขา เอาเก้าอี้มาเก้ามา
ให้ทัศนะหน่อยไอ้สีให้ทัศนะหน่อย
เออ
อ่าทีมงานก็เคลียร์พื้นที่หน่อยนะครับ
ถ้าหากว่าน้ำเงินพิชิตแดงได้ภายในยกต่อไปนี้
อ่า
ว่ายังไง
เราจะพาน้ำเงิน สปป.ลาวไปภูเขาควาย
โอ้โห ลุก
ไปนั่งดูลมสักสามอาทิตย์
ได้ได้ข่าวว่าหลวงตาสินทรัพย์นี่ก็ไปมาแล้วนะ
โอ้
เออไปค้นหาเหล็กไหลที่ภูเขาควาย
ไม่เคยไป
ไม่เคยไปใช่ไหม
ไม่เคยไปหลวงตาไม่ชอบอิทธิฤทธิ์
ไม่ใช่อิทธิฤทธิ์
ไม่หลวงตาอยู่กับความเป็นจริง
โอ
อยู่กับความเป็นจริงและ
้
อยู่กับความถูกต้อง
โอ้
อ่า
ได้ข่าวว่าท่านไม่กลัวผีนะไม่กลัวผีด้วย
ใช่เหมือนลูกศิษย์ ลูกศิษย์ทุกคนก็ไม่กลัวผีกลัวผีอย่างเดียว
ผีขนุน
ผีก็ลัว
เจ้าหน้าที่เวทีเราด้วยนะคะดูดูแลพื้นเวทีด้วยค่ะเจ้าหน้าที่ครับประวิตรใบหอมครับทีมงานครับ
เอาดูครับแม่รู้สึกว่าจะมีนี่หากเนาะถ้าเป็นบ้านเฮ้าเนี่ยเขาเอิ้นว่าหาก
ขี้เดียดเวทีแล้วไป
เออ
โอ้ไอ้เจ้าฉลามเสือขี้เดียดเวทีแล้วคุณวัดพี่บุญเอ้ย
เออ มันคืออัวรัวอัวรัวแท้หากไหม
โอ้ยลูกศิษย์จ้าปุบ่าเนี่ยเอาแล้วบ่าเนี่ย
อ่า น้องๆขอขอเชิญเจ้าหน้าที่นะครับช่วยเอาลิ้นเลียทำความสะอาดสะอาดด้วยนะพื้นเวทีมันมันเปียก
เออ
เอาลิ้นเลียหน่อยฮะ
อ่า
เอาพระชิวหานะครับตวัดขอบเวทีหน่อย
ยาฉีดของหมวดชิดดีออกฤทธิ์ตัวนี้
โอ้โหเอา
โอ้ พี่ศรีใช้ศัพท์ดีมากเลยชิวหานะครับ
เออ
<laughs> อ้าว
อ่าเดี๋ยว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 ให้เจ้าหน้าที่เวทีของเราวิ่ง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 
ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยครับ
อ่าด่วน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 เข้ามุมกลางก่อน
อ่า
นักมวยเข้ามุมกลางก่อนเจ้าหน้าที่เวทีครับ
สายล่ะ
เรามองอยู่
มีอะไรฮะไล่ไล่ไล่แดงลงเปล่าครับ
โอ้ยอยาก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 
อย่าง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 นี้เจ้าหน้าที่เวทีไปแล้วครับไปแล้ว
เออ โอ้ยอย่าเพิ่งไล่ครับได้นับแปดอย่าเพิ่งไล่ครับ
เร็วหน่อยฮะเร็วหน่อยครับเอาพระชิวหาฮะตวัดขอบเวทีหน่อยนะครับเวทีเปียกครับ
อ่า
อ้าว
เอาอาจารย์ที่เด็ดต่อยมวย เออนักมวยมาบอกขี้เดียด โอ้เหมือนเหมือนสร้างสถานการณ์เหมือนอยู่ลุมพินีพี่ศรี เอายกสี่ครับ แม่น้ำเงินได้นับยกสามนะนี่ยกสี่ เอาดูครับเกมยาว
ยกล้วนๆนะครับ
เกมยาวเป็นยังไง รอหมัดอย่างเดียวครับน้ำเงินรอหมัดอย่างเดียวแล้ว แต่ว่าแดงแดงเอาลูกเข่าครับ โอ้ยเอาเอา มามาดูครับ แดงอ้าวมีทางด้านของฉลามเสือน้ำเงินหมูหินคุณจอย
เอาเลยครับเอาเลยครับยกสี่ ตอนนี้ไล่เรียงคู่มวยและสิบเจ็ดคู่นะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ
โอ้ย นี่ครับ โอ้โหนี่ผลงาน
เอาอีกแล้วต่อยลำตัวอีกแล้ว หมูหิน แม่
แม่แกแกใช้หมัดนี่สนุกเลยสนุกหยงเลยนะอาจารย์พ่อที่นะ
เออต่อยยุ้งข้าวเข้าไปนี่เล่นเอาขาถึงกันเลยทีเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้ว
แม่ แม่ต่อย ต่อยพุงเข้าไป ดูครับคีบเสียบ โอ้โหนี่
เอาศอกศอกด้วยแดงมีศอกด้วยแดงมีศอกด้วย
อ้าวดูครับ ยกสี่ยังมีโอกาส
เอาเลยเอาเลย
ยังมีโอกาสครับ
อย่างน้อยๆนี่อย่างน้อยๆนี่ต้องได้นับคืนนะแดงนะได้นับ
อ้าวฉลามเสือ
ยังเลย
ฉลามเสือ
โอ้แดงนี่เจ้าถิ่นนะสิเจสองเนี่ย
เออ
อ้าวทำงานคุณภาพ
คีบเสียบ
เลย
โอ้ทราบข่าวว่าหนึ่งชัยวัฒน์นี่ สั่งมาจากกทมเลยครับผ่านสทบนันทชนา เอาไปเลยครับ ไม่รู้กี่กำปั้นนะหนึ่งชัยวัฒน์
โดนฉีดเหมือนกันโดนฉีดเหมือนกัน
จะฉีดแล้วโอ้โหแต่ว่าหมัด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 น้ำเงินหมัดน้ำเงินหมัดน้ำเงิน แดงแดงมีเข่าแดงมีเข่าโอ้ฉลามเสือ เอาแล้วหมวดทิพย์หมวดทิพย์อาฉีดเพิ่มไหมหมวดทิพย์ อาฉีดเพิ่มไหม โอ้โห ดูครับว่าจะตีไข่แตกหรือเปล่าครับ สามารถพยัคฆ์อรุณยิมคุณจอย
จัดไป ทีมโปรโมเตอร์ของเรามั่นคงคงที่ทั่วฟ้าเมืองไทย ต้องมาเดินทางมาจากมวยไทยสิทธิ์เกียรติไฟช่องเล็กอุบลราชธานี
เหมือนจะเจ้าหมูหินเหมือนเหมือนจะต่อยเอาใจหลวงตาสินทรัพย์นะ
บอกเลยว่า นอกจากรางวัลแล้วยังมีกำลังใจพิเศษให้กับนักมวยเราด้วยนะ อ่า
ครูออสยืนไม่อยู่แล้วครูออสยืนไม่อยู่
ทำดีมีรางวัลทำดีมีรางวัล
ครูออสพี่บูลยืนไม่อยู่แล้ว
เอ็นไปเอ็นไป ได้สูงได้ยาวแดงน้ำเงินก็ได้ ได้เตี้ยได้ต่ำ
โอ้โห
เออตาเด็กสมบูรณ์ มีดีคนละแบบมีดีคนละ
โอ้
ลูกศิษย์ลูกศิษย์อาจารย์สามารถลูกศิษย์
แบบ เดินเข้าไปอย่าฉีด
อาจารย์ก้องธรณีลูกศิษย์ครูทิศ
ยก อ่า
โอ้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  แม่หลวงตาสินทรัพย์ใจจะวายครับ
โอ้ย ทำดีมีรางวัล
เป็นยังไงพี่ศรี พี่ศรีเป็นยังไงหลวงตาสินทรัพย์
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ตื่นเต้นแล้วหวาดเสียวเร้าใจมากมวยคู่นี้
หมูหิน
หมูหินนะยกยกนี้นะยกที่ไหนวะ
ยกสี่
ยกสี่นะ
ต่อไปยกสุดท้ายนะ
ยกสุดท้าย ยกสุดท้ายมีฮา
แดง
เออ
ทำมึงต่อยหมัดคู่น็อกคู่ต่อสู้ได้รับตังค์จากพี่ศรีสองพันบาท
ไม่เกี่ยวกับหลวงตาสินทรัพย์นะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาหมูหินเพิ่มอีกสองพันจากพี่ศรีไหนพี่ศรี
นี่อยู่นี่
เอออยู่นี่
ดู
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถ้าเกิดมันต่อยไม่ได้ของกูเดี๋ยวกูหนีเลย
ยิ้ม เริ่มงงเริ่มสงสัยแล้วเดี๋ยวหากันไม่เห็นแล้วเนี่ย
ว่าเพราะว่า
เออ
อยู่ๆแกก็หมุนหายไงล่องหน
เออ
เดี๋ยวคู่เมื่อกี้ล่องหนเลยเดี๋ยวต่อเนี่ยล่องหนมาก
แหม นี่ผมผมบอกก่อนนะ
นักมวยเริ่มใจไม่ดีนะ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์ของอาจารย์สามารถถ้าตีไข่แตกได้กำลังใจมาเลยนะ
แน่นอน
เออแต่ว่าผู้บรรยายนี่ไม่เอียงนะไม่เอียงนะ
ถ้าเกิดเราจะให้ไข่แตกเราเราดีดได้ไหมดีดหำ
มันมันคนละแตก มันคนละไข่
เอาคนละไข่
นั่นอันนั้นไข่กระรอก
เพราะไข่กระรอก
มาดูมาชมยกที่ห้ายกสุดท้ายค่ะนี่คือที่เราแจ้งไว้ลำดับไว้คู่ที่สามนะคะฉลามเสือสิทธิ์เจสองนี่แดงทีมงานคุณอภิบลหนึ่งชัยวัฒน์บางวัดคลองตัน แล้วก็น้ำเงินกับหมูอินสามารถพยัคฆ์อรุณยิมทีมงานผู้มาเยือนทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัดสามารถพยัคฆ์อรุณยิม
อ้าว มาดู
สุดท้าย
มาดูว่าจะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าแดงนี่ฉลามเสือน้ำเงินหมูหินได้มาหนึ่งนับอ้าวแต่ว่ายังไม่ประมาทนะอาจารย์พออุทิศไม่ประมาทนะ
ครับ ยกนี้ครับทางด้านฉลามเสือต้องคีบเสียบ แล้วก็ดูว่าลูกนับยังยังแข็งอยู่เอาให้ขาดเอาให้ชัด
อย่างน้อยนี่ต้องต้องตีตื้นได้มาหนึ่งนับหรือไม่ก็น็อกเลยนะ
อ่าดูครับคีบแล้วเสียบขวา
โอ้ยโอ้ย
ขวาทีหนึ่ง
อะไรอะไร อะไรก็เกิดขึ้น
โอ้ยเข้าไป
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ฉลามเสือ
ลงแล้วฉลามเสือ
ฉลามเสือ
แดงนี่เป็นเสือน้ำเงินนี่เป็นหมู
ดูครับ เอาไปเสียบขวาเข้าไป
เสือกับหมู
เอาละ
เดียวกัน
โอ้โห
ครับ ไปที่เมืองจันทบุรี
เสือจะขย้ำหมูหรือว่าหมูจะขย้ำเสือ
เอาละสิเอาละสิ
อ้าว อาชีพนอกเหนือจากเสียทิพย์ดังรักยังมีของพี่ศรี
ดูครับ
สอนทางเอา
ออกแข้งซ้ายโต้มาเอา
ต้องดูไว้นะต้องดูไว้นะเจ้าของฉีดยานี่อย่าล่องหนนะ
เอาจับได้อีกตีได้ไหม
ยกสุดท้าย
ตี
โอ้ยโอ้ยเอา
เอายาวกันฟัน ยาวกันฟัน
เอา
เออเอา
เอา
เอาดูต่อดูต่อ
โอ้ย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 
ทางด้าน
เสือแดง
ฉลามเสือ ฉลาม ว่ายังไงเอา
โอ้แม่แกใช้วิชาของอาจารย์ก้องธรณีสัก หมูหิน
อ่าเดินเดิน เดินเข้าไปเอาทีบ กอดคอ
โอ้
เดินตี
เอาเอา แม่วันนี้กางเกงสวยนะพออุทิศนะ
อ่า
ต้องขอบคุณในการอนุเคราะห์จากหลวงตาสินทรัพย์ด้วยนะครับกางเกงสวยๆจากผลิตภัณฑ์แม็กมา
มอบให้กับนักมวยของเราทุกๆคู่นะคะ
อ่ะดูครับมาต่อย มีครับต่อยแล้วก็ลูกแบกกาดเอ้า เด้งตีขวาครับฉลามเสือ ตีขวาทีหนึ่ง
เวลามีเวลายังมีเวลายังมี
อ้าว อ้าวว่าไง ผ่านไม่ผ่าน
หมูหินใช้แขนล็อกครับแต่ว่าดูฉลามเสือมีแรงฮึดไหม
เออ
ฉลามเสือมีแรงฮึด
ดูครับ หนึ่งนับจะมีผลหรือเปล่ายังเอารออยู่
เลย สุดท้ายสุดท้ายที่ยกนี้ไม่มียกต่อไปแล้ว
อ้าวลูกนับยังแข็งอยู่ฉลามเสือ
ทำได้ทำเลย
โอ้ยแกแกเดินไม่อยู่นะฉลามหมูหินนี่เดินไม่อยู่นะเดินไม่อยู่นะ
หนักเดินตี อ้าวดู
เสือนี่แจกหมูเห็นน้ำเงิน
อ้าว ดูครับ
โอ้โหนี่ครับอาจารย์จ๋าบางน้อยนี่แกก็ลุ้นตัวโก่งเหมือนกันนะ
อ้าวโอ้โห
โอ้ยหมดยกสุดท้ายครับนี่ครับ แหมมารยาทมารยาท
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย นะ มวยของเราแจกใจให้กันค่ะ
รอผลสักครู่ครับ
มาดูว่า มาดูว่าพี่ศรีจะได้อัดได้แจกอัดฉีดหรือเปล่าสองพัน
เอ๊ยยังอยู่หรือเปล่าล่องหนไป
ยังอยู่
ดูครับคำตอบสุดท้ายครับคู่นี้ชูมือไปที่
โอ้โห
โอ้ตามไม่ทันครับ
เดี๋ยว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 ก่อนนะ
เดี๋ยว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 
หมูหินสามารถพยัคฆ์อรุณยิม
ตอนนี้ค่ายสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ ตีไข่แตกแล้วขอเชิญนักมวยทั้งคู่ ไปรับรางวัล สุดอับ